รับเข้าสู่ช่องแอนเร็วเร็วเร็วใครมาใครมาเร็ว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 โอ้โหใครมาใครมาใครมาเร็วใครมา เร็วใครมา ใครมา ใครมา เดี๋ยวมันหลบมันหลบมันหลบอยู่มันหลบอยู่ มันหลบอยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเขาหลบอยู่เขาหลบอยู่เขาหลบอยู่ เขารู้เขารู้เขารู้เขาหลบเขาหลบเขาหลบเออเออโอ้ย โอ้ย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 หลบใหญ่เลยหลบใหญ่เลยหลบใหญ่เลย แม่พี่แม่พี่
สามสาว
หลบใหญ่เลย
โอ้กลับกกอกกันไม่อ้อมเราขับรถกันเถอะ
มินแม่จอยจะกลับกกอกแล้วเร็วๆแม่จอยจะกลับกกอกแล้วเร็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 วไม่ยอมออกมาเนี่ยไม่ยอมออกมาเร็วเร็ว เร็วเร็วเขาจะกลับกกอกแล้ว เร็ววิ่งมาดูซิวิ่งมาดูซิเร็ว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 อุ้ยเขิน
เขาเขินมากเลยนะ
เร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วไปหาแม่จอยเลยเร็วเร็ว
ให้พี่หมิวพาไปก็ได้ไปเร็วๆแล้ว
เร็วมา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  มามา ป่ะไปหาแม่จอยเร็วเอาวิ่งวิ่งวิ่งไปกอดแม่จอยเลยเร็วเร็วโอ้โหเขินเขิน
ใครมาใครมาเอาโก้เป็นเพื่อนนะ
เขิน อ่ะเขินอ่ะกอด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 เอ๊
ไงแบบนี้นะ
โอ้ยรองเท้าหลุด
อะไรพ่อเปาหอบอะไรมา
โอ้
หอบอะไรมา
โอ้
คนอะไรมาเยอะแยะ
โอ้ยพ่อเปาคนอะไรมาเยอะแยะเลยดุน
เต็มคันรถนะวันนี้ของฝากสว
เออพ่อเปาปิดคืนแล้ว พอ
ไหนไหนมีอะไรมาฝากมีน้อย
เร็วเร็วเสือ อุ้ยมีอะไรมาฝากบินน้อย
โอ้มีขนม
โอ้โห ขนม
จากปลาปูไหมเนี่ย
มินรู้จักป้าแอนไหม รู้จักป้าแอนไหมเนี่ย โอ้ยเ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 อ้ยอ้อมกอดที่อบอุ่น
จะมีใครมา
นะ
อันนี้ของย่าแม่ชีฝากมา
โอ้มีอะไรมามีอะไรมาเนาะมีอะไรมา
ไม้ไล่มาอันนี้บอกของเซอร์ไพรส์
โอ้ โห
เซอร์ไพรส์อันนี้บอก
โอ้โหหน่อไม้เต็มเลยพี่น้อง
ให้ย่าทำเซอร์ไพรส์นี่แหละ
ปาด
อันนี้บอกเซอร์ไพรส์ย่า
เซอร์ไพรส์ย่าอาชิ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ออฟ
นี่รู้หรือเปล่านี่เสื้อน้องอันแต่สมัยลังกกอกแม่ก็เลยเก็บมาใส่สวยไหมเสือ
ไหน แม่ ออฟไหนเซอร์ไพรส์หนูอะ
ฮะ
เซอร์ไพรส์หนูอันไหน
มีอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้
ย่าไม่ได้หลายคลิปก็เอาสักก่อนคลิปนี้
<laughs>
ผู้เอ้ย
ผู้ใหญ่ใจดี
เตรียมเตา
โอ้
ค่ะ
ถ่านเลยแล้ว
ใจดี
คุณ
หน่อไม้
เอ๊ะ
วาลี
ต้ม เดี๋ยวเป็น
เดี๋ยว
ฟังอีก
พี่สาวบอกว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรเนาะพี่สาวบอก
จากคุณวาลี
นั่นแหละพี่สาวบอกว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรให้น้องโอ้เห็ด
มีเห็ด ค่ะ มีเห็ด มีหน่อไม้มีแจ่วบองมีปลา
วันนี้เสนอแอดเบนมาคันรถหนึ่ง
จ้า
มี
พี่วลี
น้ำปลาร้าปรุงรส
โอ้
หน่อไม้สด
เออ
เพื่อนเน้นมาว่าต้องเป็นหน่อไม้สด
อ๋อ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 
จัดแบบมาเป็น
ส่วนของแม่
จ้ะ
มีกระเป๋าแบรนด์นะ
โอ้
โอ้ยมา
เจ้า
อุ้ย
แล้ว
นี้เขา
โอ้โ
อีหลีบ่
กระเป๋าแบรนด์อีหลี
ห
อุ้ยเอามาอยากเบิ่ง
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวให้พ่อนิ่มแล้วค่อยเอาลงไปแล้วก็
เออ
สวผู้หญิงมันมีเท่าไหร่ก็เลือกเอา
โอ้
ก็ไม่ได้มีเยอะดอกเอิดป้าดามา
เพื่อนไปเหมาได้ไปเหมาของช่องค่อยบอกเจ้าแล้วมา
อ๋อจ้ะ
พี่เรวดี
อ่ะ
อืม
เพราะว่าเห็นสวไป
อ่ะ อืม
ทำบุญกันก็เลยเอามาฝาก
จ้า
หน่อไม้อยู่ข้างในด้วย
โอ้ยอันนี้ไปหาฐานมาต้มฐานมาอยู่เบ้น
เต็มเลยพี่น้องขนมาเต็มเลย
ไม่ได้มารถเอง
อ่ะ
ต้องไปเรียกอันสวผู้หญิงมาเด้อ
มีแค่นี้ค่ะ
มีแค่นี้ป้าดา
มีอยู่แค่นี้เอง
ป้าดาบอกป้าดาไปไหน
จ้าเหลือป้าดาเดี๋ยวก็มาแพ็กทีม
อ๋อ
จ้า
ป้าดาเนาะ
ขาดแค่แม่ดานี่ป้าคำสายก็อยู่นู่น
เออแม่กับสายก็อยู่นี่คืออยู่ครบแล้วเนี่ยอยู่ครบเลย
โอเค รอลุ้นกันเนาะว่าใครจะได้ใบไหนก็เลือกเอา
จ้า จ้า
แต่ว่าสวยทุกใบ
จ้าโอ้บิ๊กเซอร์ไพรส์ใหญ่เลยจาก FC
ว่าจะมาหลายวันแล้ว เกือบแม่ใช้ทุกใบแหละ
หน่อไม้นี่ยังมีอีกข้างในนะคะยังไม่ได้
อันนี้แซวเล่นนะก็ไม่ได้ใช้หรอกค่ะ
แม่ออกก็แซวไปเนาะ
เดี๋ยวให้มาลุ้นด้วยกันแม่ก็ดูตั้งแต่วันแรกก็ไม่ได้ดูอีกเลยนะเก็บใส่เรียบร้อยนะเอาใส่ไอ้ถุงดำนะมาไม่ใช่ขยะเด้อ
จ้า เออ
อ๋อ
เพราะว่าทำไมกลัวฝนตก
เดี๋ยวเปียก
ถูกค่ะถูกถูกนี่คือ
ใช่ อ่ะมาพอดีมา ไม่ได้
โอ้แม่ดามาพอดีเลยเอา
รู้ได้ยังไงเนี่ยจังหวะ
มาลุ้นด้วยกันนี่
เอออ่ะไปช่วยกันขนช่วยกันขนไปเร็วไป
ดีมาก เดี๋ยวเอานก
พาไปเตรียมเตาเตรียมอะไรเตรียมทานต้ม
เร็วช่วยช่วยช่วยกันช่วยกัน
เอาโรคกระเพาะมาฝาก
โอ้โหขนมาเต็ม
มาเซอร์ไพรส์ด้วยว่าจะมาหลายครั้งแล้วก็เลย
หน่อไม้อะไรเบนอะไรหน่อ
ไม่ได้มาพอดีวันนี้
อ่ะ
ไม้อะไรหน่อไม้ไผ่
มาแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปอุดรเลยีนะ
ม
โอ
ไปรับ FC
้
ซุง
แล้วก็มาลำพรุ่งนี้มาแก้บน
เลี้ยงน้อง
ค่ะ
ที่นี่
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อไม่ได้นอนที่นี่ไข่เขาอ่ะ
ไม่ได้นอนเพราะแม่น้อยเพิ่นเช่าโรงแรมให้เลย
อืม อ
เดินทาง
ไม่โก๊ะ
ืม
ต่อไข่
ต่อให้แหละ
เดินทางต่อไปอุดร
โกะ
เดี๋ยวเอากระเป๋า
โต๊ะบอก
อ่ะ
มาฝากเพื่อนแล้วก็เดินทางต่อ
แล้วก็ ไม้ไล่
โอ้ค่ะ
อ้าวจะไปต่อบ่นี่น่ะ
ไปต่อ
ใช่
โอ
มื่นก็จะมา
เพื่อนจะเดินทางต่อ
้
ลำที่นี่นะย่า
สุดยอดเลยเนาะขับรถนี่
โอเค
โอ้มีอะไรอีกอันนั้นน่ะ
โอ
มีของเสือด้วยนะ
้
โอ้โหมีอะไรมีอะไร
อ้าวมีของเสือแล้วจะเอามือไหนไปจับ
เดี๋ยวเอานี้ไปก่อน เอานะพี่ละวัน
อะไรอะไร
โอ้
ของเสือพัดลมอะไรนี่แหละไม่รู้แอดมิน
มีอะไร
อืม
ค่อยซื้อมาฝากเสือพาไปด้วย
มีอะไรเนาะมีอะไรนี่
อันพัดลมเคลื่อนที่บ่
อ๋อพัดลมพกพาใช่ไหม
เออ
ยักษ์เหลือ
โอ้โห มีอะไรก็ว่าไป
ชาร์จแบตนะ
แบบให้มันเย็นนะมั้งแบบไร้สดไร้อะไรน่ะ
โอ้ คึกคักยามบ่ายนะเนี่ย
แอด Channel
โอ้
แอน
แอนโชคดีก่อนใครโแอน Channel เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้
ใครอีกเนาะใครอีกเนาะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เป็นอะไรใคร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อะไรเสือน่ะละมันมีข่องเสืออยู่
แต ไม่รู้ว่าจากใครเราไม่รู้
แอดโยงแอดโยง
เสือพาไป
อ๋อไม่น่าล่ะเขาบอก
เอ อ
เสือพาไป
ขอบคุณครับขอบคุณ
พาไปไม่
ใส่
ที่
ว่าง
กางเกง
ครับ
เลย
เลยใส่กางเกงเลย
โอ
เจอก้ล้องสองกล้องนะครับ
มือไม่ว่างแล้วเนี่ย
ขอบคุณแอดโยงนะเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวมี
อันนี้ของพี่ชัย
แล้วก็ของพี่ละวัน
เซอร์ไพรส์เด้อเขาบอกจ้ะเพราะแอดมินช่องเนาะเขาบอกเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เด้อเขาว่า
อ้าวแม่เบนไม่เจอนานเลยนะ
ขอบคุณน้องโยงมากเลยนะค
สวัสดี
สวยวั
ะค่ะ
ค่ะ
นสวยคืนเลยนะสวัสดี
นะคะ
เอา
ค่
ขอบคุณ
เฮียโต๊ะ
ะ
เอาเกียร์โต๊ะเคลียร์กันดีเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะย่า
รีบนะเวลา
เคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงของใหญ่อยู่ตรงนี้ของใหญ่อยู่ตรงนี้นี่
เดี๋ยวพวกนี้พ่อจะเอามาไว้ ของใหญ่
อันนับคนหนึ่ง
เออ
เอานับ
นับ
สองสาม
เออ
นับ
สี่
นับนับนับ
นับเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์
ทำไมถุงดำใหญ่
หนึ่ง
เคลียร์
แท้
หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวพวกนี้เอาออกมาทีละใบเด้อออกจากซองด้วย
ห้า หก โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพราะว่าเดี๋ยวให้เขาเลือกแต่ว่าของป้านะเอาไว้เลย
หก หก
เพราะว่าของคุณนายสวน
ผู้หญิงหก
โอ้
ผัก
คน
เข้าไม่ได้
อันนั้นของคุณนาย
โอ้
เลยนะ
สวนผักอันนั้นนะของคุณนาย
เบ๊เข้ามา
เข้าไม่ได้
สวนผัก
เอาแม่
เลย
ของป้าสวนผัก
เข้าไม่ได้ตัน
ใช่
นะฮะ
ปิ๊กเลย
เดี๋ยวให้ย่าชีเอาไว้เด้อ
อุ้ยของแม่ ของป้าสวนผักสวยจังเลย
เออนี่แหละของไอ้คุณนายสวนผัก
อ๋อเป็นกระเป๋าถือนะฮะ
โอ้โห
เออคนนิ่มตั้งไว้เลย
สวยมากโอ
โอ้โห
้
ตั้งไว้เดี๋ยวค่อยเลือกกันนะคะตั้ง
สุดยอดสุดยอด
ให้จองในใจไว้เด้อ
เดี๋ยวช่วยพ่อนะช่วยพ่อก่อน
ให้ได้จองในใจไว้เหรอ
เออก็ให้เลือกเอาเลย
อันนี้ของป้าสวนผัก
โอ้โ
อืม
ด้าย่าไว้ให้เพื่อนเด้อ
ห
เก็บเลยก็ได้
อ่ะย่าตั้งย่าตั้งย่าตั้งเพราะว่าจะได้ช่วยกัน
สีขาวใหญ่เลยเนาะโอ้โห
โอ
โอ้
้
สวยเอาขวดน้ำออกก่อนไหมขวดน้ำใครเนี่ย
เอาออก
เอาออกก่อนมันดูไม่
ทิชชู่ด้วยออกด้วย
จ้าจ้าจ้า
นั่นบอก
เดี๋ยว
เคลียร์
เอาเรียง
จะไม่มี
โต๊ะเคลียร์โต๊ะ
ได้ทุกคนเลยเหรอ
ไว้ให้ทุกคน
ได้
เรียง
ผู้หญิง
ทุกคนเ
เลยเรียง
นะคะ
ลยเอาผู้ชายไม่มีสิทธิ์นะ
ใครที่มีมด ใครมีมดลูกแล้วก็โตได้รับ
โอ้
โอ้ค่อยไม่อยากได้สีดำก็อยากได้สีอ่ะ
อย่าพึ่งเดี๋ยวค่อยเลือกคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ให้เขาเรียงก่อน
ห้ามแย่งกันเด้อเดี๋ยวไม่เสียเด้อ
แป๊บหนึ่งให้เรียงก่อน
แล้วจะทันไง
โอ้ยเดี๋ยวจะวิ่งไปเอาสีอันนั้นแหละ
เออไม่ให้วิ่งเดี๋
สีขาวขาว
ยวค่อยเลือกเอาเลย
โอ้ยสีเขียวเหนียวซับ
จองไว้ในใจจองไว้ในใจ
นั่น
แต่ค่อยอยากได้สีขาว
เขียวเหนียวซับนะ
โอ้โห แต่สีดำไม่เอา
พ่อนโอ้ยเบ้ตื่นเต้นกว่าเพื่อนเสียงดังมาก
ค่อยจองสีขาว
โอ้ยเสียง ด้านค่อยเอาแล้วสีขาวน่ะ
ไม่เจ้าว่าจองสีเขียวเหนียวซับ
ไม่ใช่
ต้องได้จับสลากแล้วถ้าไม่งั้นก็จับสลาก
เอาแบบไหนจับสลากใช่ไหม
สลากเลย
เดี๋ยวต้องให้เสือเขียนสลากถ้างั้นเนาะ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
จับสลากเลยเอาปากกามาย่า
เออถ้าได้อันไหนก็เอาไปตามนั้นเลย
เออถูกต้อง
เอาปากกาในไอ้กระดาษมา
จะได้ลุ้นด้วยใช่ไหมเสือ
เพราะว่า
ใช่
ใช่
มันใจตรงกันเด้
ใช่
เออเพราะว่าคนอยากแย่ง
เนาะ
ใจป้าคำสายเนี่ยอยากได้ตัวนี้ไม่
ใบเดียวหรือสามคนบันนี้
นี่แม่ดาก็นี่จอง
เคยได้สีขาว
โอ้โห
อันนี้
นั่นคราวนี้เกิดปัญหาแล้วบันนี้
เราจะเรียกไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ถูกต้องถูกต้องเอา
เออ โอเคโอเค
จับสลากใครถูกไปไหนเอาไปนั้น
แล้วแต่บุญ ถูกต้อง
เออโอเค
ยุติธรรมดี
ย่าหากระดาษมาให้แล้วเอาวะ
โน่นโน่นเรียง
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
เออนี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก
สาม
FC ไว้เพียง
มามามา
โอเคนะคลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เท่านี้นะคะเดี๋ยวรอลุ้นต่อไปว่าใครจะได้ใบไหนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อ่ะเขียนยังไงคะเขียน
1 2
เบอร์หนึ่งเบอร์
ยังไง
3
สอง
หนึ่งใช่ไหม
ฉลากต้องมา
สลักต้องมาเพราะว่ามันอยากได้เหมือนกันแล้วคราวนี้นะ
หนึ่ง
ใคร
จ้า
เพราะว่าถูกใจถูกใจใบเดียวกันเหมือน
เออ
เอามันมีกี่ใบ
กัน
เออ
นับ
มันจะต้องนับหนึ่งไปจากนี้นะ
อ่ะมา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 ม้วนม้วนม้วน
สองใบ
นับหนึ่งจากนี้ไปเลย
อย่าค่อยม้วนทีเดียวเขียน
เอาหนึ่ง
มันจะได้ไม่งง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เออนะโอ้ได้การเราทำฉลาก
เรียงจากโน้นมานะ
เอาสอง
นั่นแหละเรียงไปเลย
ได้การโอ
ส้อง
ยมันเคยได้สีดำแล้วไม่อยากได้สีดำ
สาม
มันก็สวยนะนั่น
ท่าน
สี
นะผ้าดี
ปู่เอ
่
นั่นน่ะ
้ยอยากได้สีขาวตัวนั้น
รู้อย่างนี้เขาเขียนชื่อมาแต่บ้านแล้ว
สี
ไม่ได้แย่งกันเนาะ
่
กลัวจะไม่ถูกใจอันไหนก็
ห้า
เราไม่ไปไหน
ห้า
ก็แล้วแต่บุญ
หก
โอเค
เกิดการจกฉลากนะคะมัน
โอเค
หก
จะได้อีกคลิปไง
เจ็ด
จะได้เฮกันไง
จะได้เฮ
2 4 6 8 10 11
12
12บอกกี่มี
คุณได้ผมมันล้มลงคุณน่ะงามได้
8
แม่นี่บนจะนับแล้วบนนี้
10 11 12
8
ใบนี้สวยมากเลยนะเนี่ยแม่ว่าตั้งใจว่า
สองใบ
10
ชอบมาก
ใบนั้นก็สวย
เพราะเขามองดู
11
ปากเลยถ้าว่าหยิบเลยขอกระชิบปับเลยนะ
มันมากอันนี้นะ
เดี๋ยวคอยรู้เลยปุ๊จ้องอันไหน
ย่าจะชอบ
คอยรู้เลยปุ๊จ้องอันไหนนี่
ค่อยมักสีขาว
เดี๋ยวรู้เลยปุ๊จ้องอันไหนนี่
ได้3คนบัดนี้นะ
บอกค่อยว่าอันนั้นดอกค่อยจะอันแรก
อุ้ยอันนี้วัยรุ่นนะปุ๊อันนี้วัยรุ่น
ทุกใบเลย
แล้วเขาไปค่อยไปเปลี่ยนเอากันดู
สวยไม่สวยสวยทุกใบเลยค่ะ
ไม่ถ้าใครไม่ชอบอันไหนก็จับฉลากได้แล้วเขาไปเปลี่ยนกันทีหลังเอา
เป็นโพดอ
เนาะยา
ได้เลิก
เออ
ค่อยน่ะอยากได้ตัว
งามทุกอันงามทุกใบได้ทุกคน
ได้นะ
ตัวนี้ค่อยอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ปู่เอ้ยให้ถูกตัวนี้เด้อ
แม่คำใสเจ้าเงินหลายเจ้าใส่พ่อบ่นะ
นี่แม่กำไสต้องใส่
โอ้ยไม่เอาค่อยไม่อยาก
แม่คำใส่เพิ่งนั่นเนาะเอง
นับไปนะหนึ่ง
ไม่อยากได้มันมีสีดำ
พอดี
สีดำ
อ่ะพ่อเปา
วางไว้ดีๆนะ
พ่อเปาเป็นคนเขย่าเขย่า
ขยาวขยาว
เริ่มจากแม่กำไสย่าชิ
เรียกอายุ
ไม่
เลขหนึ่งนับจากตรง
นี่จากนี่ไปโน่น
เลขหนึ่งนะมาถึงนี่
นับแต่พี่บอกเคยมาเลยบอก
เอาแต่พี่
นะใครที่มีสิทธิ์จับมายืนทางนี้ค่ะ
ไปจับก่อนเลยเบนสาย
เอาหิมะมาเลย
แม่คำสายกับย่าชีค่ะ
ตามอายุ
ตามอายุค่ะ
ตามอายุ
เดี๋ยวเรากล้องมันโอแป๊บนึงเด้อ
เดี๋ยวรอเขาสักก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
ตั้งกล้องตั้งกล้องนะป้าใส่จะจกแล้วนะ
มาลุ้นกัน
แม่คำสายต้องมาจกทางนี้เพราะกล้องมันอยู่พี่
มาลุ้นกันนะคะ
กล้องไปอยู่
กล้องมาอยู่พี่กล้องมาอยู่พี่
ไหนนะคะ
สาธุนะปู่ขอให้ได้
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมแม่โอม Channel นะ
จับฉลากกันนะคะ
มาลุ้นกันนะครับผมนะฮะหลังจากคลิปที่แล้วเรารู้แล้วนะครับว่ามีกระเป๋าแบรนด์เนมสวยๆส่งมาให้กับสวที่โคกหนองนานะครับ
อย่าเพิ่งเปิด
ตามอายุตามอายุ
มันจะได้ไม่เสียเวลา
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องยูทูบเสือพาไปนะครับผมตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการจับฉลากนะเพื่อรับกระเป๋าเนาะนะต่อจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผม
อย่าเพิ่งเปิดนะคะอย่าเพิ่งเปิด
เอาแม่พี่
เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันนะคะ
ก็
ตกใจเด้
ผู้ใหญ่ใจดีชื่ออะไรนะแม่ออฟ
คุณเรวดี
คุณเรวดี
ที่ล็อกเจ็ดนี่
แล้วก็มายืนตรงนี้
ที่ล็อกเจ็ด
ล็อกเจ็ด
ตรงนี้
คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีคุณเรวดีนะ
เปิดพร้อมกัน
เปิดเลย
ได้เป็นเจ้าของที่ล็อกเจ็ดด้วยนะครับ
เปิดเลย
จับฉลากแล้วนะครับ
ทีละคนเขาเลือกจับ
เปิดตามลำดับอายุเลยมาหยิบก่อนนะ
สีเขียวเหนียวซับ
หยิบทีละคนหยิบทีละคนให้ป้าคำสายหยิบก่อนเออตามลำดับเลย ตามลำดับตามลำดับป้าคำสายหยิบคนแรกเลย
ใครที่ได้เบอร์หนึ่งมาหยิบก่อนเลย
เบอร์หนึ่งมาเบอร์หนึ่งใครได้
เบอร์หนึ่งไปหยิบก่อนเลย
ไม่เป็นไรแม่แอนแอนเอาอย่างนี้ให้ป้าคำสายหยิบก่อนเลย ตามอายุเลย
ป้าคำสาย
หนึ่ง
เออนั่นแหละตามลำดับอายุ
ใบใหญ่ใบใหญ่
ต่อไปอายุ
เหมือนกระดาษจังเลยนะ
อ่ะถุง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 
จังเลย
11
ใจเขียว
ย่าย่า
ถ้าใครถูกใบนี้จะเติมเงินให้
เต็มเร็วเต็มเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์
เบอร์ถุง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 
เบอร์5
สวยนะของเองก็สวย
อันนี้หกใช่ไหม
หก
หกของปุ๊หกเฮ้ยของปุ๊สวย
วัยรุ่นวัยรุ่น
ปูวัยรุ่นจังเลยปู
เฮ้ยเหมาะกับปุ๊มากเลย
เหมาะวัยรุ่นมากเลยนะ
เหมาะกับปุ๊มากเลย
FC
เก้านี่นี่นี่
โอ้อันนี้ก็เหมาะกับแม่พีเออแม่พีเหมาะกับแม่พีมากเลยนะ
ใบนี้ล่ะใครได้
ไอ้เบนซ์เบอร์10บอก
เอาไปด้วยถุงเอาเดี๋ยวตีไป
ก็ดีแล้วล่ะที่ไม่ถูกสี
เหมาะเหมาะ
ครบแล้วใช่ไหมคนเนี่ย
ยังอีกสาม
ยังเหลือใคร
เรียงการถ่ายรูปรวมแล้วเพื่อน
ไอมินเปรี้ยว
ๆเหลือใครอ่ะ
เปรี้ยวอยู่ในเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวไปตลาดจ้า
เอาอันนี้จะเอาจะหยิบให้เดี๋ยวเด้อไม่ว่ากันเนาะ
เลย
ไม่
เปรี้ยวนี่ก็ทันสมัยบอก
เอาตามอายุ
เอามายืนเรียงการถ่ายรูปให้ FC หน่อยเร็ว
ขอบคุณ FC ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะยืนเรียงกันนั่นแหละจากปลายโต๊ะมาหัวโต๊ะเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหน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 
โอ้ย ก็ปู่ให้สมวัยแล้วล่ะ ไม่ถูกสีดำก็พอแล้ว
นี่เนี่ยเหมาะกับแม่แล้วเนี่ยสีเนี้ย
โอ้สีดำนี่ยิ่งสวยนี่ใส่เงินได้หลายแสน
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้
โอ้โหยิ้มกันแม่พี่เอาไว้เพื่อระบบเปลวนะย่าเพื่อระบบมันสุดยอด
ยกสลากนะ มันยุติธรรมแล้ว โอ้ได้แล้วได้แล้ว
สวยมาก
เออยังหงพี่ละ
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บจะถ่ายรูปพร้อมกันก่อน
ใช่อันคือลงแซลมอน
อุ้ยเหมาะเลย เหมาะกับวัยรุ่น
สวยสวยนี่นะคะ
อุ้ย
ความมนตัวนี้
ไปไป
เออไหนก็ได้
อันไหนไม่ได้ อันไหนก็
ฝากยาคำใสไว้นะสองใบนี้ฝากยาคำใสไว้
ของใคร
อันนี้ของแซลมอนอันนี้ของพี่รอม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ